สำบายดีพี่น้อง ไปลุ้นกันอีกมื้อนี้ วันที่รอคอยพี่น้องเอ้ย
จะจ่ายเอาอีลีบ่เอาอีลีบ่นะ
สบายดีตอน จักโมงแหละเดี๋ยวเพิ่นก่อน จักโมงแล้ว บ่าย24นาที
แม่นค่ะ
บ่าย24นาทีแล้ว
ฉันนั่นไงติ
บ่าย24นาทีแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย
คุยแจ้งดีแท้ สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องเบิร์ดสุขุสุคนที่เขามาหับส้มส่องบ่าวดาวพี่น้องเอ้ย
วันนี้
หนา เงาวะลี น้องอีกแล้วน้องอะ แซงพี่น้อง
หลังจากการรอคอยมา หาเดือนพี่น้องหาเดือน การรอคอยมาหาเดือน แต่ก็เลยที่มาแจ้งข่าวอันอุ้ย
มีคนดีใจ มีคนดีใจเดี๋ยวก่อนคืออิหยังพี่น้อง
เพียบเพียบ
เดี๋ยวบอกดีๆก่อน
คือ
คืออิหยัง
อะไร
มีความดีใจอีหยัง วันที่เราคอยอีหยัง
ดีใจยัง รอคอยในการทำ YouTube มา หาเดือน
แม่นทำ YouTube สองเฮา
สองน้องน้ำ5 เดือนเต็มๆ
มาแจ้งให้พี่น้องได้ทราบ
แต่ก็เลยมาแจ้งว่าเพิ่นก็กำลังจะเป็นยูทูบเบอร์อย่างเต็มตัวแล้ว
ใช่แล้วพี่น้อง <laughs> กำลัง
กำลังจะเป็นยูทูบเบอร์อย่างเต็มตัวเพราะว่าเพิ่นได้อันนี้มาพี่น้อง
ดาว
เฟิบ
แคปไว้ให้แน่
คือพินจาก Google AdSense นี่ Google AdSense เพิ่นก็ส่งมาตั้งหาเดือนพี่น้องเพื่อสิฮอดประเทศลาว
เบิ่งอันต้องการแค่รหัส จักโตบ่
6 โต
รหัสทุกโตพี่น้อง
เฮาก็ใส่มานี่นะเด้อใส่พี่น้องเบิ่ง ใส่ที่อยู่มาก็เป็นภาษาอังกฤษพี่น้องพาเด้อเก่งได้เฉย <laughs> มาฮอดเฉย
แน่ๆ เดี๋ยวเบิ่งดู ฉีกอะไรไป
เด้เขาก็เฮ็ดให้ไว้
พี่น้องผ่านเลยได้พี่น้อง ผ่านกด YouTube แล้วบ่ผ่าน
ผ่านแต่เฮิงก็สิเป็นยูทูบเบอร์อย่างเต็มโตแล้ว
แล้วก็ได้รับช่ออันอิหยังวะนี่ก็ของอิหยัง
จดหมายหรือว่าพิน
พิน จดหมายจาก YouTube
Google
ผ่านคิดว่ามื้อนี้น่ะไปน่ะสิบ่ได้พี่น้องไปแบบตอนแรกขอบ่ไปเลยขอบ่อยากไปนำเพิ่นเลยไปไปเพิ่นว่า มาแล้วก็ไปที่จริงมันมาได้อาทิตย์หนึ่งแล้ว
ทิศหนึ่ง
Google AdSense นี่พี่น้องเอาไปว่าหั่นน่ะอันเราบ่อยู่
มันมาแล้วเราอยู่เราไปเสี่ยงไว้
เราไปไหว้อีกบอนหนึงเฮาไปหาอีกบอนหนึงที่จริงน่ะพนักงานเขาเจ้าอันบ่ทันมาเฮาไปหาก่อนแล้วเนาะปกติ มันมีแก๊สหั้นนะมีแก๊สวางไว้มีลังวางไว้แหละเฮาก็สิไปอัน
เราไปค้นเบิ่งเห็นแต่ตัวเก่าอะ
เบิ่งแต่ในหัน เออแล้วก็บ่เห็นบัดนี้พากันกลับมาบัดนี้นะอันเราอันไป ข้าวก่อน บัดนี้ไปข้าวนี่ก็เกือบแม่นบ่ได้อีกคำว่าจอดถามแล้วนะก็บ่ได้อีก
เราก็มา
แค่ อัน คันมันบ่ได้เว้านำเราน่ะก็บ่ได้เนาะแค่คันเฮาขับรถไวขี่ผ่านน่ะบ่ได้อันนี้เป็นเฮาบัดถามเราผัด
อืม อืม
บังเอิญผัดได้ ของตัวเองบ่หันของ บ้านเฮาเนาะของบ้านข่อยนี่แหละ
ทำไมวะทำหน่อย
แต่เป็นชื่อของคนอื่นเป็นช่องอื่นหั้นนะเฮ็ด
เรากำลังจะยืนยันพี่น้อง จะยืนยันแล้วได้นี่ เตรียม
เอาว่าดาวเพิ่นยืนยันให้
เตรียมโตรเตรียมโตรจิกจิก
โอเค พี่น้องโอ้ยข้อนี้ตายแฮงบ่ดาวมองกล้อง
โอ้ยโทรศัพท์มันอยากตายเลยพี่น้องโทรศัพท์มันเป็นอิหยังวะ
โทรศัพท์เพิ่นน่ะจิ้มก็บ่ไป
โอ้ย
โอเค มาลองแกะเบิ่งกัน
เรากำลัง แก้มา
เพื่อจะเฮ็ดแล้ว
ถ่ากำลังถ่า เราสิยืนยันแล้วพี่น้อง
เราเบิ่งที่ อันฉบับแรกน่ะส่งไปที่อันที่อยู่อ้าวที่จอดเลย
อยู่ฝั่งไทย
ฝั่งไทยแต่บ่ได้บัดนี้ แต่บัดนี้มาส่งมาสวรรค์ตัวเมืองสวรรค์บ่
คุณมีเวลาเหลือในการยืนยันพินไม่ถึงเดือน หากพ้นกำหนดไปแล้วหน่วยโฆษณาของคุณจะหยุดลงโฆษณา แต่ว่ามันก็มา
เฮาคิดว่าสิบ่ได้อู้ยรุ่นโอ้ยแทบ
ทันเนาะ
ไปมื้อนี้แบบบ่มีความหวังเลยนะ ไปแบบลมๆแล้งๆ
ไปเบิ่งซื่อๆดอก ไปเบิ่งซื่อๆว่ามันมีบ่ จีกมาจีกมา นี่ก็มีเลขครบตัวดอกพี่น้อย
เจ้าพี่น้องรุ่นเบิ่งว่าถ่ายตัวเลขสิเป็นเลขหยัง ถ่ายหยังบ่
เลขท้าย2ตัว
เลขถ่ายสองตัวสิเป็นเลข
รางวัลที่ 1เด้อนี่เด้อ แมลง
รางวัลที่หนึ่ง
เลข6ตัวนี่พี่น้องรางวัลที่1เด้อนี่งวดวันที่16นี่แหละรางวัลที่1งวดวันที่16กำลังจะออกกำลังจีกสลากอยู่พี่น้อง
ขอแสดงความยินดีคุณจะถูกรางวัลที่เท่าไหร่ <laughs> จอหันก็จะว่ามีเลขหยังอะเลขท้ายสอง
18 18
เมียว่า18แอบได้มาเท่าไหร่
เลขท้ายหรือเลขหยัง
เออเลขท้ายนะเฮาแสดงว่า10 12 12
12บ่ดาว12เฮาอัน95
จิกจิก
95ได้จ้ะ
เดี๋ยวพ่อให้เพิ่นเบิ่งให้ยืนยันก่อน
รักเบิ่งเสียก่อน อ้าอีแม่เกือบถือ
หืม
อีแม่เกือบถือเกี่ยวว่าอีหยังบ่
95บ่แม่น
เก้าหา บ่แม่นบ่
ก็ได้
แม่นบ่
แล้วก็
เจ้าอีหยังอ่ะ
ยังละ มันว่า8
12
85อันนี้ว่า
ลงท้าย
เขาว่า85
ได้หาพี่น้องเบิ่งเขาทีหลังเด้อพี่น้องเป็นคนดีใจแฮง
อ่า
แม่นว่า885มันออก82
แน่ใจนะว่าถือ
บ่เห็นจ้ะ
ไม่ใช่ บ่เห็นรูปออกมาอีกก่อน
ถึกไหม
ถูกแล้ว
ส่ง ชิบ
ได้เลย
เรียบร้อย
เรียบร้อยพี่น้องเลขที่ออกรางวัลที่หนึ่งมักจักตัวนี่
6ตัว
อีเมลตรงมา
เจอกันนะ
ยืนยันตัวตนเรียบร้อย
ใช่มันส่งมาให้เลยบ่
แล้วมันติดหายไปแล้ว
บ่แม่น
เราเบิ่งอีเมลก่อนแป๊บนึง
รอสักครู่เด้อพี่น้อง มีความดีใจอย่างหนักหน่วงพี่น้อง
ดีแล้วได้ใบหนึ่งแล้วก็
ในที่สุดก็ผ่านกด ผ่าน
เมลมาหรือบ่มามาหรือบ่มา เมลยังบ่มา
เฮ็ดแต่เฮิงอยู่พี่น้องเอ้ย ยังบ่มา จะเฮ็ดถืออยู่บ่
ถือมันได้
เบิ่งตัวนี้ก่อน
มันก็บ่มีปัญหาหยังมันได้แล้ว
อยากให้มันแน่ใจ
โอ้ยเรียบร้อยไม้ติ๊กเรียบร้อยแล้ว รอการชำระตังของเจ้านิดหนึ่ง
ได้ก็บ่หลายดอกพี่น้อง เพราะว่าช่องบ่แม่นช่องใหญ่หั้นเด้บ่แม่น
ได้ค่าบัตร ค่าลงทุนค่าบัตรไปก็โอ้ยเบิดหลายเติบอยู่ดอก แต่ว่า
แล้วก็ได้
โอเค
ผ่านจักเทื่อบ่ได้ผ่านแต่เฮิงอยากได้แต่เฮิงแล้วจดหมายนะ
อืม
คิดว่ามันสิเบิดอันเวลาอันโฆษณาเด้
ท่าน มีเงินเหรอ
ย้านบ่ได้
กินชื่อบ่
บ่ถีมยังอีก3เทื่อบ่กันบ่ได้นี่ก็มันก็ต้องมาอยู่แล้วอีก2ฉบับมันสิมานำหลัง
มันอีกเหลืออีกสองฉบับเพราะว่าเราส่งขออันพิมพ์ไปสามรอบเนาะ
แล้วมันก็สิมาค้างอยู่หั้นแต่ว่าเราก็บ่ต้องการมันแล้วเพราะว่าเราได้แล้ว
เราส่งไปสามรอบมันก็มา อันนี้รอบแรกอุ้ย
รอบสอง
รอบที่สองรอบที่สองรอบนี้นะ
รอบแรกเอาลงอยู่ฝั่งไทยนะ
รอบแรกอยู่กรุงเทพ อยู่ฝั่งไทยแต่ เอื้อยเพิ่นบ่ฮู้ดอกว่าเป็นช่องอิหยังเพราะว่าบ่ค่อยได้ ผ่าน จะเปิดตัวเลขให้พี่น้องเบิ่ง
ไปเบิ่งดู
ลุ้นนำกันแต่ละตัว
ทางวัน ที่1นะฮะมันสิออกงวดวันที่16นี้
6 5
6
6
4
4
8 2
8 2พี่น้อง เรียกได้ว่าเจ้าจังบอลกับ หัวกับหาง
พอแล้ว พอแล้ว
6482สิ
พี่น้อง ถ้าเฮิงเติบก็เป็นหูมันเลยรหัสตัวนี้นะอัน แต่ว่าเขาหูก่อนทันทีเพราะว่าจะส่งมาให้ แล้วแหละ
เรียบร้อย
เรียบร้อยพี่น้อง
เรียบร้อย
อันนี้เก็บไว้บ่
บ่
เก็บไว้ก็ได้เนาะ
พิมพ์ก็ได้เรียกว่าห้องเขาผิดดิ
มันมาแล้ว
Google จากเอเซน แต่ว่ามีเชื้อโรคอยู่จังนะ คือว่าแล้วมันมาเพื่อจะมาหอด กระหึง
มาเท่าใดเป็นเดือน2-3เดือนเนี่ยดิ
เขาก็ฉีดยาแต่ว่าเขา
ฉีดอยู่เอามือมา
ฉีด ฉีดยา
สเปรย์
มีสเปรย์ฉีดอีกบ่
เออ
คันบ่ายบ่ายเงินก็ฉีดสเปรย์เข้าไปอีกบ่
ได้ทุ่งใหม่มารีวิว ได้ฟรี จากการซื้อน้ำยาปรับผ้านุ่ม <laughs> มันแถมมาให้ได้บ่ได้เสียเงินจากบาทเลย มันแถมมาให้งามบ่พี่น้อง ได้แล้ว
อืม
ว้าวพี่น้อง
หาแต่เพิ่นโอนเงินมา
ผ่านแล้วมีความดีใจแฮง
หาแต่เพิ่นโอนเงินมา แล้วก็อันนี้ก็แค่เจี๊ยเปล่าๆอันนี้พอเขาได้ไปแล้วก็
ยังไปจับอยู่เอามาก็สิเก็บไว้ซะ
เก็บไว้แล้ว
เก็บไว้บูชาพี่น้องเบิ่ง
เอามือน้ำหัวเบิ่ง
เอาไว้เบิ่งว่าตัวเองก็เฮ็ด ผ่านคือกันเนาะคิดว่าสิบ่ผ่านคิดว่าสิบ่ได้บ่มีโอกาสได้ คิดว่าเราสิใส่ที่อยู่อิหยังผิดแต่ก็ อันนี้สแกนรายได้ว่า
แต่ก็ถูกหมด
ถูกเบิดของเขาแฮงเนาะ
เป๊ะเบิดเลย
เขาคนอื่นก็มีหลายฉบับคือกันเลย แต่ถ้าไผเฮ็ดอันนี้ก็ไปเบิ่งเอาได้เด้อถ้าไผเฮ็ดอยู่
เมืองสองคอนถ้าไปใส่ถือกันตู้ไปรษณีย์
มาหลายมาหลายเนาะ
กองเพ
กองสเพพี่เนาะสภาพ สำหรับยูทูบเบอร์
แต่ว่าสบับนี่เราแยกไปให้เพราะเราเคยไปถามเราดิเรา
เคยไปทำเทื่อหนึ่งสองเทื่อแล้วชื่อหนาเลยนะ
ก็เลยแยกไปให้
เพราะว่าเราฝากของคนอื่นมานำเฮาอีก
ผู้ชายบ่
ฮะ
ชายบ่ฝากมานำ
ผู้หญิงเนาะ
ผู้หญิง
ผู้หญิงฝากของ
ส่วนหลาย ห้องไปของการไปรษณีย์น่ะบ่ค่อยมีไผไปดอกแต่ละมื้อก็
เงียบ
เพิ่นแบบว่าเฮ็ดเวียกก็เพิ่นก็ไปนอนไปนั่งเล่นเฉย
สงบ
เพราะมันบ่มีไผไปเนาะแบบไปก็ส่วนหลายมีแต่เราแหละไปเบิ่งนะ นั่นแหละ
ลุ้นมาเท่าใดเดือนพี่น้อง
สำหรับคลิปนี้ก็จบเด้อพี่น้องเด้อ
ลุ้นมาจักเดือนนะ ถามา2 เดือนนี่เลยเนาะ2 เดือน 2-3 เดือน
2-3 เดือน
โอเคพี่น้อง ขอบอกขอบใจพี่น้องหลายๆเด้อที่กดติดตามกดไลค์ให้จนผ่านกด YouTube
สิฉลองหยังเงิน200เจ้าในอัน YouTube นะ
ห้วยค่าบัตรข่อยก็บ่ได้ สิเจ้าสิกินหรือยัง <laughs> คือบ่ดอกคือยังไงจะลองหรอก
เงิน 200
กินเนี่ยกินเนี่ยบ่
เงิน200อัน จะถามว่ากินอีหยัง นั่นแหละพี่น้องไปแล้วขอบคุณทุกคนในไลฟ์พี่น้องเลย
รางวัลที่เลขที่ออกคือ ตัวนี้พี่น้องซื้อเด้อรางวัลที่เท่าไหร่
วันที่หนึ่ง
45อุ้ย46เออไก่สิออกแล้วนี่ ไป
เลข
วันที่เท่าไหร่วันที่13นี่สักอย่าง
ซื้อ
เลข26 24เออ6 64 65
สิบอกกับตรงเด้อ6 6 5 6 4 8 2 6 5 6 4 8 2พี่น้อง
ไปแล้วพี่น้อง
ไปบ่ถือก็จะซื้อเด้อพี่น้องเอ้ยบ่ต้องซื้อเด้อ บอกคลิปไปเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องขอบอกขอบใจพี่น้องหลายๆเด้อที่เขามาติดตามทั้งสองช่องทั้งช่องบ่ดาวแล้วก็ช่องเฮา
เงียบ
<laughs> สบายดีเด้อพี่น้อง
ไปแล้วพี่น้อง